เอาอีกแล้วสามีนางร้ายไม่เกรงใจลูกเมีย ควงสาววัยละอ่อนหวานฉ่ำทั่วญี่ปุ่น ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันอีกตามเคย เมื่อเพจดังได้ออกมาโพสต์ถึงสามีนางร้ายแบบสุดแซ่บ อ่านแล้วสุดปากโดยกล่าวว่า มีคนหนึ่งไปเห็นชายหญิงคู่หนึ่ง เอ๊ะ ผู้ชายหน้าตาคุ้นๆ ญี่ปุ่นหวานมากเลยทีเดียว อ๋อ คนไม่กล้าหย่าเมียนางร้ายนี่เอง แต่เห็นหน้าไม่อาย ไปควงสาวคนใหม่สูงเขาวัยละอ่อน คนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีอย่างสบายใจ สวีทหวานทั่วญี่ปุ่น อารมณ์ไม่เกรงใจลูกเมียอีกแล้ว เกิดมาเป็นผู้ชายทั้งที ถ้าหยุดความเจ้าชู้ความมักมากแบบนี้ไม่ได้ ก็น่าจะปล่อยเมียไปโบยบินใช้ชีวิตบ้าง ถ้าเป็นผัวที่ดีไม่ได้ ก็แค่เคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วค่อยควงใครต่อใครไปเย้ยฟ้าท้าประชาชีนะพ่อ เขารอตกลงกันอยู่ก็เลยยังไม่หย่าไหม ผัวที่ดีคือผัวใหม่ น่าจะใช่เวลานี้ ถึงแม้ว่าแม่ปอพูดในรายการตอนแม่อออกแค่ว่าจะพูดไหม แล้วแม่ปอก็รีบห้าม อาจจะยังไม่หย่าจริงๆ เดี๋ยวเป็นเรื่อง ถ้าแม่ปอมีใหม่ทั้งที่ยังไม่หย่าเหมือนกัน ใช่ตัวแม่ตัวมัมในแม่หยัวไหมคะ เมียเขาคงชินแล้วมั้ง ตบท้ายด้วยการใช้เงินเรื่องจบทุกอย่าง ถ้าคนนี้นะ ผัวเขามีมาเรื่อยๆ และเขาก็รับรู้